The Voice Senior Presented by Ensure สนับสนุนโดย
พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอมแต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักพยอมยามยาก ออกทะเลจะหา ปลามาฝากแม่คุณขวัญใจคนยากรับของฝากจากพี่ได้ไหม โปรดเมตตารักพี่สักนิด พี่มอบชีวิตอุทิศให้สาวมหาชัย แบกความรักข้ามทะเล มาให้ฝ่าลมและคลื่นเท่าไร รักจึงได้ว่ายน้ำข้ามมา ท่าฉลอมกับมหาชัย จะคิดทำไมว่าไกล เชื่อมความรักไว้ดีกว่า ตอบเพียงสักคำว่าไม่รักจะหักใจลาซ่อนตัวตามประสาจะหนีซ่อนหน้า ห่างไกล เรื่องทะเลนั้นพี่พอรู้แต่เรื่องเจ้าชู้ไม่รู้จะทำฉันใด ยังทะเล พอคะเน ดูได้ แต่ความรักเกินครวญคลาย ลึกเท่าไร ไม่รู้ยังถึง ทีนี้ผมรู้สึก ดีใจมากครับที่ โค้ชชรัตน์หรือคุณอาแต้มเลือกผมมานะครับ ผมตื่นเต้นมากๆเลยแหละไม่ทราบว่าจะพูดอะไรถูกฉะนั้นต้องขอบคุณคุณอาแต้มและผมขอฝากพี่น้องทั่วประเทศไทยทุกๆคนช่วยเชียร์ผมด้วยให้กำลังใจผมด้วย
ถ้าอยากจะดูความมหัศจรรย์ความน่ารักของซีเนียร์แล้วก็อย่าลืมติดตาม The Voice Senior นะครับ